สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาท 2 เหรียญนี้นะครับท่านเป็น2 ปีพศครับท่าน เป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับนี่ ปีพศหนึ่งติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากส่วนอีกปีพศหนึ่งไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับท่าน แต่ผลิตน้อยไล่เลี่ยกันครับท่านไม่เยอะอะไรมากมายหรอกครับท่าน มันมีอยู่ครับ และ จำนวนการผลิตนั้น ก็ไม่ถึงกับสูงเท่าไหร่ครับท่านแต่ราคาดีมากนะครับเนี่ยตอนนี้ขยับขึ้นไปถึง100 บาทไปแล้วครับท่านสำหรับ UNC นะครับ แต่ และเรามาดูกันนะว่า เหรียญที่ผ่านการใช้แล้วมันจะตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับเพราะว่าตอนนี้ขยับขึ้นไปถึง100เหรียญทั้งคู่เลยครับท่าน100 กว่าเหรียญคู่หนึ่งครับ100 กว่าบาทคู่หนึ่งเหรียญหนึ่งครับท่าน แล้วมาดูครับนี่เหรียญปี ลักษณะของเหรียญของปีพศนี้ก่อนนะครับท่าน นี่ครับ เป็นลักษณะเหรียญแบบ เก้าเหลี่ยมนะครับนี่ลักษณะแบบเก้าเหลี่ยมนะครับนี่คิวโปนิเกิลกับสมทองแดงนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทพระเศียรเหล็ก ปีพศนี้ครับนี่ครับสวยงามนะครับลักษณะเหรียญแบบเก้าเหลี่ยม มาดูนะครับนี่เบื้องหน้าพงษ์ท่านก็เช่นเดิมครับภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่ 9ครับท่าน แล้วมาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับโอ้โหคมชัดเจ๋วมากครับเนี่ย แต่เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างทั้งคู่เลยนะครับท่านยังดำปีทั้ง2เหรียญเลยครับ สวยงามการนะครับนี่แบบนี้ครับ มาดูขอบเฟืองครับนี่ครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับนี่สึกหรอไหม ก็สึกหรอนิดๆหน่อยๆครับท่านไม่ถึงกับมากมายครับแต่ก็คมชัดเจ๋วมากครับก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับแต่ไม่มากมายอะไรหรอกครับท่านแบบนี้โอเคมากนะครับสวยงามจริงครับสำหรับ เหรียญนี้ครับปีพศนี้นะครับ เห็นชัดเจนเลยครับแล้วมาดูด้านหลังครับด้านหลังครับเป็นปีพศอะไรเอ่ย ประเทศไทยพศ 2535 ครับท่าน 2535 นะครับ ไม่ได้ติดอยู่ใน10 อันดับที่หายากนะครับสำหรับปีนี้ครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามแล้วก็ล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกครับและอีกจุดหนึ่งครับจุดนี้สำคัญไม่เบาครับท่านนี่ครับคือกระเบื้องครับ เราจะดูแบบไหนถึงเห็นชัดเจนครับนี่ครับต้องดูแบบนี้ครับท่านชัดเจนมากครับหรือว่าจะพลิกกล้องขึ้นนิดนึงแล้วก็พลิกเหรียญมาแบบนี้ครับ นี่ครับเห็นชัดเจนมากครับโอเคไหมครับ ทุกแผ่นเห็นแทบจะหมดทุกแผ่นเลยครับท่าน สำหรับปีพศ 2535 นี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรครับน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับปี 2535 จำนวนการผลิตอยู่ที่ 48,939,620 เหรียญนะครับท่าน ยังมีเศษ 20 เหรียญอีกนะครับ 48,939,620 เหรียญนะครับท่าน ข้อมูลเก่าเขาให้อยู่ที่ 80 บาทต่อ 1 เหรียญครับสำหรับ UNC ครับแต่ตอนนี้ราคาขยับขึ้นมาอีกแล้วครับ 20 บาทเป็น 100 บาทพอดีเลยครับท่าน ตอนนี้ 20 บาทนะครับสำหรับปี 35 นี้นะครับราคาไม่เบานะครับ สำหรับเหรียญนี้ผ่านการใช้เหรอครับเหมาะครับเนี่ยไม่ต้องอะไรมากมายครับ25 บาทถึง 40 บาทเท่านั้นเองนะครับเนี่ย25 บาทถึง 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูเหรียญที่2ครับเนี่ยก็เป็นลักษณะเดียวกันหมดนะครับเนี่ย ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9 เช่นกันครับแต่ที่สำคัญมาดูจุดนี้ครับเนี่ยนี่ครับ บรมรูปพระองค์ท่านนี่ครับเหรียญนี้ครับคมชัดเจ๋วกว่าเหรียญนี้เยอะมากเลยครับเนี่ยดูสิครับคมชัดเจ๋วสวยงามมากครับ และตัวหนังสือก็ชัดเจนมากแบบนี้น่าเก็บสะสมไหมเป็นเหรียญที่ติดอยู่ใน10อันดับที่หายากครับสำหรับปีพ.ศ.นี้ สวยงามเหมือนกันครับ มาดูขอบเฟืองครับโอ้ยแต่มาดูขอบเฟืองแล้วรู้สึกว่า ขอบเฟือง ลักษณะแบบว่าถูกเครื่องซักผ้าหรือเปล่าครับเนี่ยทำไมเป็นสภาพนี้นะครับเนี่ย สึกล้อไปเยอะเลยครับนี่ดูดีนะครับ อะไรเนี่ยติดออกมายังไม่ได้ทำการล้างครับมันเลยเป็นแบบนี้ครับท่านดูสิครับ มีการสึกหรอเยอะพอสมควรครับ ดูสิครับหายไปเกือบหมดเลยแต่ไม่เป็นไรครับเนี่ย ยังโอเคครับเพราะว่ามันเหรียญที่หายากลำบากพอสมควรครับสำหรับปีพ.ศ.นี้ครับ มาดูนี่ครับ ประเทศไทยครับด้านหลังนะครับพ.ศ. 2536 ครับท่านนี่ครับ ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากครับอันดับที่10อันดับสุดท้ายซะด้วยสิครับเนี่ยสำหรับปี36นี้นะครับ ส่วนตรงกลางก็คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามด้านล่างสุดคือ5บาทไทยและ5บาทอาราบิกเช่นกันเหมือนกับเหรียญนี้หมดเลยนะครับท่านแต่ปัญหาก็คือ เหรียญปีพ.ศ.นี้ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากแต่เหรียญปีพ.ศ. 2535 เนี่ยไม่ได้ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากนะครับ กระเบื้องเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ย กระเบื้องเหรียญนี้ก็เห็นชัดเจนหมดครับแทบทุกแผ่นเหมือนกันนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2536 นี้นะครับท่าน ต้องหมุนมันแบบนี้ครับถึงเห็นชัดเจนครับนี่ครับ อันนี้35นะครับอันนี้36ครับ สำหรับปีพ.ศ. 2536 นี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตเหรอครับ อยู่ที่ 46,992,000 เหรียญนะครับท่าน น้อยกว่าปี35แค่2ล้านเหรียญแค่นั้นเองครับท่าน ปีพ.ศ. 2535 48 ล้านกว่า ปีพ.ศ. 2536 ผลิตอยู่ที่ 46,992,000 เหรียญนะครับท่าน ราคาไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ในระดับ UNC ของข้อมูลเก่าก็ให้80 บาทเช่นกันครับท่านแต่ตอนนี้ราคาขยับขึ้นมา40 บาทครับเป็น120 บาทไปแล้วครับสำหรับปี36นี้ครับ เพราะว่าติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากราคาขยับขึ้นสูงทุกเหรียญทุกพ.ศ.แล้วครับท่าน สำหรับผ่านการใช้เลยครับเหรียญนี้จะอยู่ที่ประมาณ 30-50 บาทไปแล้วครับท่าน นี่ครับปี 36 นี้นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ 30-50 บาทไปแล้วนะครับ